สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพุธนะคะเด็กๆ วันนี้หน่วยการเรียนรู้อาชีพในฝันของเราจะเรียนเรื่องสถานที่ปฏิบัติงานค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
หนูจ๋าหนู คิดดูเสียให้ดีๆอนาคตที่จะสุขสีโตขึ้นหนูนี้จะเป็นอะไร หนูอยากเป็นทหาร ป้องกันอริราชศัตรู
หนูอยากจะเป็นครูให้ความรู้เด็กๆทั่วไป หนูจะเป็นตำรวจวิ่งไล่กวดผู้ร้ายเร็วไว หนูจะเป็นอะไร อ๋อนึกได้เป็นพยาบาล
หนูจ๋าหนู ต้องเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญ หนูจะต้องขยันหมั่นทำการบ้านมาส่งคุณครู หนูจ๋าหนู คิดดูเสียให้ดีๆอนาคตที่จะสุขสีโตขึ้นหนูนี้จะเป็นอะไร หนูอยากเป็นทหาร ป้องกันอริราชศัตรู
หนูอยากจะเป็นครูให้ความรู้เด็กๆทั่วไป หนูจะเป็นตำรวจวิ่งไล่กวดผู้ร้ายเร็วไว หนูจะเป็นอะไร อ๋อนึกได้เป็นพยาบาล
หนูจ๋าหนู ต้องเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญ หนูจะต้องขยันหมั่นทำการบ้านมาส่งคุณครู
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันเลยค่ะ ค่ะ ตำรวจ สถานที่ปฏิบัติงานก็คือสถานีตำรวจค่ะ เด็กๆ เมื่อมีเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ เราก็สามารถไปที่สถานีตำรวจได้ค่ะ ต่อไป ทหาร สถานที่ปฏิบัติงานก็คือ ค่ายทหารค่ะ ค่ายทหารนะคะ ทหารก็จะคอยดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติค่ะ ครู สถานที่ปฏิบัติงานของคุณครูก็คือโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่ให้ความรู้กับนักเรียนค่ะ ต่อไปเป็นคุณหมอกับพยาบาลนะคะ พยาบาลกับคุณหมอสถานที่ทำงานที่เดียวกันเลยค่ะ นั่นก็คือ โรงพยาบาลค่ะ เป็นที่รักษาคนไข้นะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงกลับบ้านได้เร็วๆค่ะ ค่ะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ ครูโอจะให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นรูปภาพสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูรูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรก คุณหมอ สถานที่ปฏิบัติงาน คุณหมอพยาบาลนะคะ ที่เดียวกัน นั่นก็คือ อ่า ถูกต้องค่ะเด็กๆ ต่อไป ตำรวจ สถานที่ปฏิบัติงานก็คือ อ่า เก่งมากค่ะ มีคนตอบด้วย นั่นก็คือสถานีตำรวจ ต่อไป ครู สถานที่ปฏิบัติงานก็คือ เก่งมากค่ะเด็กๆ โรงเรียน สุดท้ายนะคะ ทหาร สถานที่ปฏิบัติงานก็คือ เก่งมากเลยค่ะ ค่ายทหารนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆทบทวนแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ